สวัสดีครับ พบกับช่อง Pangya Chalee ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นี่ก็มาอยู่ข้างบนสวนลำไยแล้วก็สวนลำไยที่กำลังปลูกใหม่นะครับ นี่มาอยู่กันที่แปลงทดลองปลูกเสาวรสครับผมเสาวรสพันธุ์พื้นเมือง อันนี้ทดลองปลูกประมาณ ห้าสิบ กอครับผม กอละสองต้น แต่ระยะห่างก็ประมาณเมตร หรือว่าแปดสิบนี่ครับประมาณนี้ครับ ไม่ได้ห่างเยอะนะครับ ต้นหนึ่งก็จะใส่สองหลุมหนึ่งจะมีสอง สองต้น เรียกเป็นกอครับผมประมาณสี่สิบกว่าไม่ประมาณห้าสิบกอได้บำรุงก็มีทั้งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ปุ๋ยคอกครับผม ปุ๋ยคอกหมู ปุ๋ยขี้หมู แล้วก็น้ำหมักครับผม ติดผลดีนะครับ ดอกนี้ติดผลดีมาก ผลที่ติดนะครับ ถ้ามันติดเยอะเกินไปมันจะได้ลูกเล็กนะครับ นี่ครับสังเกตนี่เรียงเลย จะมีลูกเล็ก ถ้ามันติดห่างๆ ก็จะได้ผลใหญ่ครับติดเรียงกันเลยครับ อันนี้เป็นผลทรงรีนะครับ ทรงไข่ไก่ ถ้าสุกก็จะได้เป็นผลทรงรีแบบนี้ สวยครับ รูปแบบนี้ก็สวย ทรงกลมก็สวย ทรงรีก็สวย ถ้ามันเป็นผลใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ ทรงไข่ไก่แล้วกัน ผมให้เลื้อยไปทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ทรงกลมครับผมดูความแตกต่างครับ อันนี้จะออกกลมๆหน่อย ขนาดของผลใหญ่สุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ตั้งแต่สองขีดนะครับ สองขีดถึงสองขีดครึ่งนะครับ อยู่ที่สองขีดนะครับ ประมาณชัวร์ๆ ห้าลูกกิโล ก็ใส่ลูกแถมไปเป็นหกลูก บางทีอาจต้องวางลูกเล็กไปอีกลูกหนึ่ง การดูแลก็ทำค้างให้นะครับ ที่สำคัญคือต้องมีค้าง เพราะจะได้เก็บสะดวกแล้วเขาได้เลื้อยไป ถ้าลูกที่มันหล่นตามพื้นนะครับ อันนี้ยังใช้ได้นะครับ ไม่ได้เสียนะครับ อันนี้คือทานได้เลย ลูกที่หล่นอยู่กับพื้นนี่ทานได้เลย เทียบกับลูกที่อยู่บนต้นยังไม่ร่วงนะครับ อันนี้ก็เก็บได้เหมือนกัน ก็จะหักเพาะง่ายๆครับผม นี่ครับ ลูกสุกมัน แต่เล็กนะครับ ตัวนี้ผลเล็ก การดูแลให้ช่วงติดผลนะครับถ้ามีผล ปลายยอดนะครับ ปลายของ เถาที่เลื้อยออก เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ ถ้าเห็นแล้วไม่สมบูรณ์ก็เด็ดทิ้งนะครับ เพราะเขาแย่งอาหารลูกไหนที่เสียหายไม่สวยก็ทิ้งนะครับนี่ทรงกลม น่าจะหล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ทรงกลมนี่ก็ใช้ได้ครับผม ก่อนจะอ่าจำหน่ายแล้วก็ ก่อนจะมีการจำหน่ายเราจะล้างผลอีกทีนึงครับ ล้างผลให้สะอาดก่อนค่อยส่ง ครับ ถ้าเจอผลที่ไม่สมบูรณ์ให้เด็ดออก อันนี้คือเขาร่วงในตัวเขาเองเพราะลูกเขาไม่ค่อยไม่สมบูรณ์นะครับ ร่วงเขาเองแต่มันติด เถา ที่มัดอยู่ นี่ครับ อันนี้ทรงไข่ไก่ ทรงรี เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับอันนี้ไม่ไม่ใช่ว่า เป็นเสาวรสหวานอะไรปลูกพันธุ์พื้นเมืองธรรมดาครับ ส่ง ตลาดร้านค้าทั่วไปครับ ก็แยกคัดนิดหน่อยไซส์ใหญ่ก็ แยกอีกราคาหนึ่งส่วน ไซส์เล็กที่เขาไปทำน้ำก็ได้อยู่ครับ ราคาส่งก็พอ ไปได้ แต่ก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับ ไม้ไผ่นี้ก็ ของที่บ้านตัวเองสวนตัวเอง ตัดไม้ไผ่ตัวเองทั้งนั้นเลย สายพันธุ์นี้ก็เอาเพาะเมล็ดเองครับไม่ได้ซื้อ มาจากเพาะเมล็ดเลย ที่เห็นน่าจะเป็นถ้า เรียกกันเป็นภาษาทางการน่าจะเป็น ฟูลสตาร์นะครับสายพันธุ์นี้ ลักษณะจะเหมือน ดาวดาว เป็นดาว แต่ถ้ามันสุกแล้วมันก็เป็นสีเหลืองหมดนะครับ ช่วงที่มันยังไม่จัดมากมันก็จะเป็นจุดขาวๆเหมือนกับดาว น่าจะ พันธุ์ฟูลสตาร์แต่ถ้าพันธุ์หวานก็จะเป็นไทนุง ไทนุงนี่ น่าจะเป็นแปลงต่อไปครับถึงจะปลูก จะเริ่มปลูกในแปลงถัดไป อันนี้ทดลองดูก่อนครับ อืม อันนี้ก็น่าจะได้ผลนี้ก็ประมาณสัก สองขีดครับ สองขีดได้อยู่ครับ ใครที่มีพื้นที่นะครับ อยากทดลองปลูก ก็ลองหาสายพันธุ์มาปลูกดูนะครับ อันนี้ผมปลูกนี่มันก็ไม่มีโรคแมลงนะครับ ถึงมันจะมีแมลงเจาะแบบนี้นะครับ มีรูเจาะ แต่มันไม่เสียหายถึงข้างในนะครับ ไม่มีปัญหาถึงราคาเลยก็คือ คนที่ซื้อรับประทานเขาก็ เข้าใจนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่มันจะไม่เจาะถึงเนื้อใน แมลงวันทองมันจะเจาะวางไข่ แต่ว่า มันจะไปไม่เข้าไม่ถึงเนื้อครับผม อันนี้ที่โยนไว้นี่คือ ขายได้นะครับนี่ไม่ใช่ว่าทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บ อีกทีหนึ่ง วางไว้กับพื้นให้มันสะดวก เวลามาก็เก็บมองเห็นจะได้ง่าย ครับ ก็ดกอยู่ครับผม เพราะว่า ผึ้ง ผึ้งแล้วก็แมลงภู่นะครับ จะช่วยผสมเกสรให้ตลอด ที่นี่จะมีแมลงจำพวกผึ้งแล้วก็ แมลงภู่ผสมเกสรให้ ติดแม้กระทั่งปลายยอดก็ติดนะครับ ติด ติดผล ติดดอกติดผล แต่ว่า เราก็จะคัดทิ้ง ถ้าลูกไม่สมบูรณ์เราก็จะเด็ดออกเพราะจะแย่งอาหาร นะครับ ถ้าเจอตำหนิอย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่า มันยังเหลืองนี่คือมันมันจะไม่โตละ เด็ดทิ้งได้เลยครับผม แต่พวกนี้ก็เนี่ยส่วนนี้สีนี้ สีนี้ปริมาณนี้คือเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ก็เก็บได้แล้วครับ สามารถเก็บขายได้แล้ว เพราะว่า อีกวันสองวันมันก็จะร่วงลงพื้น เราเก็บไปก่อนก็ ให้มันลืมต้น คนที่ซื้อไปทานก็จะอร่อยครับผม ไว้ลืมต้นสักวันสองวันนี้อร่อยเลย แต่ถ้าแบบเก็บสดนี้มันก็จะเปรี้ยวหน่อย ไม่ใช่หน่อย เปรี้ยวออกเปรี้ยวมากครับผม แต่ถ้าแบบปล่อยให้ลืมต้นประมาณสักสองสามวันนี้ ความหวานจะเพิ่มขึ้นครับ มันจะเปรี้ยวอมหวาน อร่อย นี่ครับ แบบนี้ปลายเครือปลายยอดนะครับ อันนี้ยอดเขาอยู่ตรงนี้ นี่ลูกเป็นลูกปลายผลแล้วก็ผิวขรุขระ ไม่สมบูรณ์แล้วก็เอาทิ้งเลย ให้ยอดเขาไปต่อ ถ้ายอดเขายาวแล้วเขาจะ ออกผลใหม่ทีหนึ่ง นะครับ ปลายยอดอย่างเงี้ย เด็ดทิ้งเลยครับ ยังไงก็ไม่โต แย่งอาหาร ไม่ต้องเสียดายครับผม มันจะไม่ได้เท่าไหร่ เราจะได้กับผลโตๆอย่างนี้มากกว่าครับผม มีผลที่มันโตกว่านี้เราได้ แปลงเดียวนะครับผม แค่แปลงเดียวกำลังอันนี้กำลังโต เป็นไอเดียเพื่อนๆนะครับใครที่ยังไม่รู้จะปลูกอะไรดี ลองปลูกเสาวรสดูก็ได้ครับผม ราคาตลาดก็ต้องแล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าใส่ถุง ไซส์สวย ก็กิโลนึงก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ลูกใหญ่ไซส์สวยอันนี้พันธุ์พื้นเมืองนะครับไม่ใช่พันธุ์หวานถ้าพันธุ์หวานจะอีกราคาหนึ่ง พันธุ์หวานนี่จะอยู่ประมาณที่สามสิบห้า สามโลร้อยได้อยู่ครับ แต่นี่พันธุ์พื้นเมือง ก็จะอยู่ที่ สูงสุดไม่เกินยี่สิบห้าบาทต่อกิโล แต่ถ้าราคาส่งก็ไม่เกิน สิบบาทครับผมจะได้ประมาณสิบบาทส่งที่เขาไปควักเป็นน้ำเสาวรส ร้านค้าส่งที่เขาบรรจุขวดนะครับ กิโลสิบบาทรวมผลนี้ส่งนี้เลย ดิบยังไงก็ ประมาณนี้เปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ความสุกประมาณสักเจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เก็บส่งเขาได้แล้วครับ มันก็จะมีน้ำหนักหน่อย ถ้าสุกมากมันจะเบา ก็จะส่งได้ประมาณที่แปดบาทถึงสิบบาทครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ